ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา วันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัด อ่างทองครับอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ถนน สายเอเชียครับ มาส่งรถบัสคันนี้เลยครับเนี่ยนิพนธ์ครับเป็นรถสายทาง
เลี้ยวขวา
อุบล กันทรลักษ์นะครับ ก็ คนถามหาเยอะอยู่คันนี้นะครับ มันเลี้ยว
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสองอีกสองกิโลเมตร
โอ้ มันจะกลับได้ไหมเนี่ย อ่านี่ ก็หัวหน้าสอนครับขับอยู่ครับ เนี่ย ใกล้จะถึงแล้วครับมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับมานอนอยู่ที่ โชคชัย คืนนี้ คันนี้ก็คนถามหาเยอะนะครับเป็นรถบัสชั้นคืบนะครับเป็นรถบัสสิบเมตรเครื่อง หก วี จี Turbo Inter นะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเหลืออีกประมาณสิบแปดโลครับ มัน จะกลับได้ไหมเนี่ยรถบัสเนี่ย นี่ฮะ เนี่ย หัวหน้าสอนโซเฟอร์ครับ
กลับรถสะพานกลับบ่ได้หรอก
กลับได้ปะ
กลับบ่ได้
ไป
กลับสะพานกลับไปหรอก
เดี๋ยวหัวหน้าสอนจะไปกลับไกลหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับรถก่อนเดี๋ยวให้หัวหน้าสอนไปกลับ ทางอื่นนะครับ โอ้โอ้ไม่ใช่ ได้ไหมเนี่ย
ได้ยิบ่
เท่าไหร่นะ
โอ้ยดอก บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
โอ้ ไม่จะไปอย่างไร
กลับรถนี่แหล้ว
แม่นอยู่ปะมันได้อยู่ปะ
จักเดียว
สูงสามเมตรห้าสิบโอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เอา
นั่นนี่นัว
ไปไปไปสามเมตรห้าสิบได้อยู่ เพราะว่ารถบัสมัน รุ่นนี้มันไม่ถึงนะ ไปเลยไปเลย
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา
มา มาลุ้นกันเถอะ คันนี้ก็น่าจะอยู่สองเมตรกว่านะมั้งครับไม่ไกลไม่ไม่สูงนะ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสามสอง
เพราะว่ารถบัสสูงสุดก็อยู่สามเมตรแปดสิบนะครับชั้นครึ่งนะ แต่อันนี้มันไม่ถึง ชั้นครึ่งนะครับเป็นชั้นคืบเอา เอา โดนไหม สามเมตรห้าสิบ โทรบอกไปไป ขูดกาก กาก กาก นี่ กากโอ้ ได้ถอยหลังแน่นอน
บ่ได้ถอยว่ะ
เออพ้นครับ
อัน มันบอกกันนี่แม่น
มีครั้งหนึ่งนะผมไปส่งรถบัสคันเหลืองนะครับ หลงทาง ดีที่เขาพาหลง ที่หัวหน้าที่ผมพาหลงนะ ถ้าไม่หลงเลยโอ้โหเข้าสะพาน กลับรถไม่ได้เลยแหละเข้าสะพานกลับรถอ่ะติดแน่นอนครับขับรถบัสคันเหลืองที่ขับไปกับหัวหน้าสองสองคัน ตอนนั้นนะครับ ก็เลยรอดตัวไป ตอนนั้น <laughs> โชคดีมากครับไปเดี๋ยวเราไปรอหน้างานครับเหลืออีกสิบเจ็ดโล นะฮะเดี๋ยวไปก่อนหัวหน้าสอนครับเดี๋ยวไปรอ อยู่หน้างานเลยเดี๋ยวมาส่งให้ลูกค้า ท่านไหนนะครับพอดีลูกค้าโอนเงินไปมัดจำนะครับไม่ได้ไปดูรถ วันนี้ก็เลยจัดส่งให้เลย
เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสามสองแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสอง
จะมาวิ่งนักเรียนครับที่นั่งจู่ๆเลย ที่นั่งสามสอง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสอง
ก็
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสองอีกสองกิโลเมตร
ไป ไปก่อนเลย นี่ครับ มาถึงพร้อมกันพอดีเลยครับ <laughs> ถึงแล้วนะครับโอ้โหทางสงอกสงแงกนะครับเป็น ทางมันเป็นยังไงไม่รู้ มาลองกองแกง <laughs> หักหน้าหักหลังข้ามคลองข้ามเคิงนะครับ สายไฟพ้นไหมเนี่ย
ฮะ
สายไฟตรงนี้
พ้นพ้นพ้น ดีครับดีครับ
<laughs> นี่ครับผม
ดีครับ
ตรงตรง
ต้องถอยหลังเข้าไปนะนี่ถอยหลังเข้านี้
เขานี่เหรอ
ครับ
พวกไปย้ายรถดิ
ฮะ เข้าได้เข้าได้ พี่จอดนี่นะ ผมต้องถอยหลังเข้าไปนู่นเลย
รถบริดับเอาเอาถอยเขานี่ก็ได้นะฮะเอา
เอาเอาเอารถเนี่ยจอดถอยถอยเข้ามานี่ก่อน
อ่าไม่แน่ครับไม่ถึงหรอก
พ้นพ้น
<laughs> สิบเมตรอะยาว สิบเมตรมันก็ไม่ยาวหรอกมันก็ไม่สูงเท่าไหร่ลอดสะพานได้ ผมก็ลอดสะพานมาจนเส้นเลย
ประตูหลังไฟฟ้าป่ะปิดปิดลมป่ะ
ไม่รู้มันนะ ไม่ไม่น่ารวมล็อกบอกเนี้ย ถ้าวิ่งนักเรียนส่วนมากเขาให้ขึ้นลงทางเดียว
อ่าใช่
เพราะว่ามันอันตรายถ้ามันขึ้นข้างหลังเดี๋ยวมันกระโดดลงรถ
ปิด
อ่า
ปิดเลยข้างล่างปิดเลยขึ้นหน้า
ปิดอ่า
เออเดี๋ยวหาไอ้นี่ได้
ฮะ
ไอ้มันตัดรถตรงเนี้ยหาไอ้ไอ้ยิงลมประตูหน้าได้
อ๋อ
ถอยไปเลยพี่
ถอยเขานี่นะพี่
เนี่ยลงมาดูลงมาดูทาง
นี่นี่นี่ถอยเขานี่นี่ ฮะ เบรกมือบ่มีบ่ นี่ยังอ่ะ
อ่ะโคลิคิว
โอ้ผมกินบินสิ้น โอ้ อืม อียังเนี่ย ที่มายัง
อ๋อวะ
ท้องให้ยัง
มันไหล
เอามันไหลยังถอยไหม
มันไหลกูจะลองไปเบิ่งคุณแม่
บ่ได้อ้อหรอกถอยเข้าไปเลย
บ่เบิ่งก่อนเบิ่งทางก่อนห้องก่อน
ก็ถอยเข้าไปได้ไหมหัวนะประตูหัวไหม
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
โอ้สิเบิ่งยังเหี้ยคือคือเนาะ
โยกไม่ก่อนตัว
ยกยังก็ถอยแล้วแล้ว
เออเข้าใจ
ดูช่องเข้าก่อน
อ่ะ
ดูทางหนีที่ไล่ก่อน
ครับ
โอ้ย นะฮะสายอุบล ก็คราวนี้ก็มีคนโทรถามมาเยอะนะโทรถามมาเยอะอยู่ อ่าแต่ เขาก็อยากหาไปวิ่งนักเรียนนะครับเพราะมันที่นั่งมันจุคันนี้ สีมันก็แตกนะครับเคลือบเอออะไรล่ะเขาเรียกอะไรแลกเกอร์นะครับมันเลยทำให้มันสีซีดนะฮะ สีแลกเกอร์ที่เขาทำมานะครับแต่สีมันก็ไม่แตกถือว่าไม่แตกนะครับ เฮ้ยรถอะไรรถอะไรรถอะไร เอาโยกมาโยกมา เราจะมาวิ่งนักเรียนนะครับ แถวนี้ก็โอ้โหป่ากล้วยนี่เยอะเลยครับ แถวอ่างทองครับ เมื่อกี้นี่ผมเข้ามาก็ผิดทาง เฮ้ยรถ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  โอ้เพิ่นตื่นหมดเลยรถเก่ง มันดูสูงนะครับมันก็เลยดู มันก็เลยดูใหญ่ครับแต่มันพูดถึงมันก็สิบเมตรเองไม่ใหญ่ครับ มันดุดันครับ ไม่เกรงใจใคร วิ่งมานี่ก็ถือว่าโอเคครับ ระบบฟืนระบบไฟ ระบบ เยอะอย่าเพิ่งหักอย่าเพิ่งหักอย่าเพิ่งหัก ไปไปตรงไม้ก่อนตรงไม้ก่อน อ่าขวาหมดเลยขวามาเลยขวามาเลยขวามาเลย ขวาหมดเลยเฮ้ย ไอ้มาตำหัวเพิ่นตอนจบเด้อมาตะไก่ ไปถอยไปถอยไป ขวาไปนิดนึงขวานิดนึง ตรงไปบักม่วงมันนะดอกม่วงตรงตรงตรง ซ้าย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  ดอกม่วงเพิ่นเด้อดอกม่วงเพิ่น โอ้ย แหมบ้านอยู่ข้างหลังหมดตัวนี้ ขับรถมาหน่อย อันนี้ทางซอยเข้าบ้านนะนี่ไอ้ตรงนั้น หอประชาคม โอ้แถวนี้อุดมสมบูรณ์ครับ พวกกล้วยผลไม้ มะม่วง กล้วย ปลูกอะไรก็สวยดินดีครับ เอานี่ไม่ใช่บ้านมา นี่เป็นเถียงนาเนี่ย
บ้านอยู่ตรง
ข้างหลังเนอะ
นี่ตรงนี้
โอ้ อันนี้ซอยเข้าบ้าน โอ้ยแตนซิ่ง
ปกติโรงรถจะอยู่บ้าน
พ่อพ่อพ่อพี่
รถเหลืองจอดอยู่
โอ้ทำเกษตรอย่างเดียวเหรอครับ
ครับ
เอามาเอามา อยู่ไป โอ้บ้านอยู่นู่น คันคันเหลืองนี่ก็ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ
เขาเรียกว่า
อ๋อ
ที่วิ่งทุกวันอ่ะ
เขาเรียกใช้อยู่
อ๋อเขาเราจะเอามาเอาตัวนี้นักเรียนเพิ่ม
เด็กเด็กมันเยอะไงเด็กมันเยอะก็
อ่า
อืม
เพิ่มเพิ่มเด็ก
ครับ
ไอ้วัด
พอพอมีรถ
เออซื้อตามมาหน่อยตังค์
พอมีรถเยอะแล้วก็นักเรียนก็น้อย สลับไปสลับมา
ไม่ตอนเนี้ยไอ้เอาพี่มาทางนี้ใช่ไหม
ไม่มาตรงนู้น
มาทางนี้
ครับ
ที่ตรงทางเลี้ยวเข้ามาปะ
ใช่
เส้นนั้นนะเมื่อก่อนมีรถประจำทางตอนนี้มันเหลือคันเดียว
อ๋อ
มันวิ่งท่าช้างบัวทองอยู่ ตอนนี้มันเหลือคันเดียวแล้ว ที่เราก็ต้องรับเด็กในทางด้วย
อ๋อ
ในทางนั้นน่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่ารถประจำทางไม่มีวิ่งแล้ว
อ๋อก็เลยเก็บเอาเก็บตาม
นั่นน่ะเก็บเนี่ยเก็บสุดท้ายเนี่ยไปนี่ประมาณเกือบห้ากิโลอ่ะ
ครับ
เอ้ยสามกิโล แล้วก็เก็บเข้ามาในคลองเข้ามาเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ ออกมานู้นก็ไปเก็บเกือบเกือบถึงบัวทองอ่ะ
อ๋อ แต่นี้มันพร้อมใช้แล้วมีพัดลมมีอะไร
ใช่
บ่อสามสองจูๆเลยแหละ <laughs> ห้าสิ
พวกผมบอกมา
ฮะ
บอกบอกพวกผมบอกว่า เออเฮ้ยคันนี้ก็น่าเล่นว่ะมันมันมันไลน์ผมมาดูแล้วก็เอ้ย
อืม
ให้ดูในนั่นน่ะ Google น่ะ
ครับผม
แล้วพอนั้น ไอ้หลานมันก็ก็ส่งให้มาอ้าวเหี้ยมันคันเดียวกันนี่หว่า
<laughs>
เออ แล้วก็ให้ดูคันนึงคันนั้นไอ้ไอ้ไอ้นี่มันไม่ชอบมันชอบมันเห็นหน้าสวยสวยกันนี่
อ๋อ คันนั้นน่ะ
คันนึงอ่ะ
เหรอ
ไอ้มันวิ่งวนกันทะลักเหมือนกันเนี่ยวิ่งเส้นเดียวกันนี่เนี่ย
เหรอ
เออหน้ามันสวย แต่มันไม่ชอบข้างในข้างในสู้นี่ไม่ได้
อืม
อันนั้นก็ร้องว่าสองแสน
อ๋อ
สู้นี่ไม่ได้
เนี่ยก็เป็นการเสร็จพิธีครับนะครับไหว้แม่ยานางต้อนรับรถใหม่ครับ เก่าเขาไม่รักครับนะฮะก็ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวกลับบ้านครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม นะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ